ขี่จักรยานดีไหม ขี่จักรยานพาไปเดินหมู่บ้านอะ
ก็ดีนะ
เอาดิ
แล้วจะไปยังไง
ก็ขี่จักรยานไปดิ
รถกี่คันเนี่ย ต้องมองกล้องตัวเองให้ได้มองกล้องปุ๊บ เราก็ต้อง เรียกอะไรหาคอนเทนต์น่ะ หาว่าคอนเทนต์ว่าเอ้ยวันนี้ เราจะโชว์อะไรในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเช่นโชว์ skill การเตะฟุตบอลปั่นโค้งเงี้ย เราก็
แล้วเรามีฟุตบอลเหรอ
ยังไม่นี่ไงฟุตบอลมีแล้ว สมมติว่าวันเนี้ยสมมติว่าเนี่ยวันหนึ่งอ่ะมี5 วันใช่ไหม
ก็ต้องทำคอนเทนต์3
5วัน
วัน
วันสมมติว่าวันเนี้ยเรากำหนดว่าเราจะทำคอนเทนต์ วางแผนแล้วนะว่าวันเนี้ยเราจะทำคอนเทนต์เรื่องเตะบอลไซโค้งวิธีการเตะบอลไซโค้งในหมู่บ้านทำไง
เตะบอล แต่ทำไม่เป็น
เราก็ตั้งบอลปุ๊บแล้วก็เอากล้อง2 ตัวตั้ง ก็กล้องมุมนึงตั้งตรงขาใช่ไหมตรงขาเราเนี่ย ตรงขาเราครับ เฮ้ยปุ๊บเราเตะให้มันตรงมันโค้งให้มันรู้ว่ามันเห็นกล้องมันดูโค้ง ส่วนอีกอันนึงก็คืออยู่ข้างหน้ากล้องอันนึงให้มันเห็นว่าพุ่งไป เข้าป่า
ไม่น่าจะเข้าป่า
ดีไหม
ไปไปไป
ไปเลยเหรอ่ะ
ไป
ไปเราไปทำเดี๋ยวมันบอกเขาก่อนดิว่าทำอะไรเนี่ยต้องบอกเขาก่อน ต้องบอกเขาก่อนว่าจะทำอะไรเดี๋ยวทำบอลไซโค้ง วันนี้เราจะทำคอนเทนต์การเตะบอล
ทำยังไง
ให้มันโค้งอ่ะ
อ่ะ
ลูกไซก้อยอะไรเงี้ย โอเคไหมบอกเขาเดี๋ยวว่าทำไง
ก็ต้อง
ฮะ พูดดังๆเลย อันนี้กีจะพาไปโชว์เตะไซโค้งอย่างเงี้ยพูด
ไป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 
พาพี่กิตขึ้น
กินนี่ทำนี่ได้ด้วยทำนี้ทำนี้เลยเห็นกินไหมกินแข่งกันเนี่ยแข่งกัน เฮ้ยปี๊ด ทำได้ด้วยนะเท่ดีนะ คุยดิทำเนี่ยโทรไปตามไปตามไปตาม ผ่านไปดอนเมืองเลย มันน่าสนุกเลย ทีเราจะพาทัวร์ ทีเราจะพาทัวร์หมู่บ้านเราจะไปดูสวนหย่อมใช่ไหม ไปดูสวนหย่อม ถูกใคร ไปไหนไปไหนเราไปทำคอนเทนต์ที่สวนนะ ไปจริงๆวันนี้ก็ไปได้นะแต่ต้องไปบ้านยายไปช่วยแหละ ใช่ไปไหม ไหนดูโชว์สวนดิ เนี่ยสวนเรา อันนี้สวนหมู่บ้านนะ ไหนพี่กินดูไหม กินไปไหนวะ นี่เรามาถึงหน้าหมู่บ้านแล้วครับ อันนี้เหงื่อแตกแล้ว โชว์ดิมันดียังไง หมู่บ้านเราอยู่ที่ไหน ฮะ หมดแล้วขายหมดแล้วหมู่บ้านไม่มีซื้อสดหมดเลย มีแต่คนรวยอยู่ในบ้าน ซื้อสดหมดเลยมีกี่หลังหมู่บ้านนั้นมีกี่หลัง หลังละกี่ล้าน อะไรนะ ไม่รอเลย มาแข่งกันเดี๋ยวมาอยู่ฝั่งนี้ดิ แข่งจักรยานเฮ้ยกันเลยกันยูทูบเบอร์ ไปแล้ว พี่กันมาแล้ว พี่กันรู้ได้ไงว่าเรามา กินเขาทำนี่เว้ย
พากิจแข่งรถ <laughs> เออเอ้า มึงต้องหาเยอะ รถไม่มีไปเอา ไม่ต้องหรอก <laughs> เล่นวิธีเล่น ขากลับเดิน